สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้บอกว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับสาวไทยของเราจะต้องได้ไปต่อครับเกิดปรากฏการณ์ใหญ่แช่งเกาหลีให้แพ้บัลแกเรียใครที่ได้ดูคู่นี้ผมว่าเครียดท่านผู้ชมโอ้โหยิ่งแช่งยิ่งเล่นดีเกาหลีใต้เกาหลีใต้เรียกเซตจากบัลแกเรียได้ท่านผู้ชมครับแพ้ก็จริงครับแต่เขาเรียกเซตได้อย่างนี้เองเนี่ยส่งผลต่อสาวไทยไปอย่างมากไปเปิดเงื่อนไขครับการอยู่รอดปลอดภัยของสาวไทยของเราในศึกของ VNL นัดสุดท้ายครับงานหยาบขึ้นกว่าเดิมฝุ่นตลบเลยกับการหนีตกชั้นของสาวไทยครับบีบหัวใจมากท่านผู้ชมเพราะเกาหลีใต้ลงทำการแข่งขันวันนี้เจอกับบัลแกเรียเกาหลีใต้แพ้บัลแกเรียไปสามต่อสองเซตทำให้ต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายครับคึกมากสาวเกาหลีนะครับแกไปกินโสมมาวันนี้พลังโสมนี่มันเหลือล้นนะครับโอ้โห นะบัลแกเรียนะครับเกือบที่จะแพ้ให้กับเกาหลีใต้บัลแกเรียยังขนาดนี้เจอกับฝรั่งเศสเนี่ยอ่อนกว่าบัลแกเรียเยอะคือเงื่อนไขเนี่ยท่านผู้ชมในการเข้ารอบนะครับถามว่ามีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไหมก็มีริบๆรางๆซึ่งถ้าดูจากตารางคะแนนตอนนี้ไทยจมบ๊วยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยท่านผู้ชมแพ้ให้กับทางบัลแกเรียไปสามต่อสองเซตเขาเรียกได้ถึงสองเซตคะแนนแซงเราแล้วครับขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนมีคะแนนนำเราอยู่หนึ่งแต้มท่านผู้ชมและถ้าเกาหลีใต้ฟอร์มแบบนี้ไปเจอฝรั่งเศสนี่โอ้โหโอกาสชนะสูงอยู่เหมือนกัน ต้องยอมรับจริงนะครับว่าโอ้โหหนทางนี้ค่อนข้างริบหรี่ คือลุ้นได้สองอย่างท่านผู้ชมครับลุ้นให้ฝรั่งเศสชนะไปเลยสามต่อศูนย์เซตแต่ถ้าผลงานพลิกกับตระปัดนะครับเกาหลีใต้โชว์ฟอร์มดีใส่ฝรั่งเศสนะครับได้เซตหรือแม้กระทั่งเอาชนะฝรั่งเศสได้เนี่ยเราก็ต้องไปหวังพึ่งข้อสองครับคือเราก็ต้องเอาชนะแคนาดาให้ได้สถานเดียวต้องพึ่งตัวเองแล้วนะครับถ้าฝรั่งเศสช่วยไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับเราจะต้องเอาชนะแคนาดาให้ได้สถานเดียวและต้องเอาชนะให้ได้สามต่อศูนย์เซตด้วยนะฮะงานนี้ฝุ่นตลบจริงๆท่านผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ความได้เปรียบของเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะช่วยสาวไทยของเราได้หรือไม่นะครับก็คือเราได้มีโอกาสพักเต็มๆเนี่ยหนึ่งวัน ในการพบกันนัดสุดท้ายกับแคนาดาในวันที่สิบสี่กรกฎาคมท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาตีสามเราได้พักเต็มๆหนึ่งวันเพื่อเรียกนะครับพละกำลังร่างกายของสาวไทยของเราเนี่ยให้กลับมาสู้กับแคนาดาให้ได้อย่างเต็มที่ ต้องเรียกขวัญกำลังใจของสาวไทยกลับมาให้ได้ท่านผู้ชมครับมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันถ้าเกิดว่าเกาหลีนะครับเอาชนะฝรั่งเศสได้เนี่ยแรงกดดันมันจะถาโถมมาใส่สาวไทยของเราทันทีเราจะมาเสียพลาดท่าในปีนี้ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าคำว่ามหาชนนะฮะแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนี่มันจะหายไปทันทีถ้าสาวไทยของเราได้ไปเล่นในชาเลนจ์คัพ ศึกของชาเลนจ์คัพก็มันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าทุกทีมก็ต้องการเข้ามาเล่นในศึกของ VNL คือปัญหาที่เกิดขึ้นในปีนี้ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าปัญหานี้ทุกคนรู้มันวิเคราะห์ไม่ได้ยากหรอกครับปีนี้เองเนี่ยปัญหาทีมของเรามันเยอะจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ไม่สมบูรณ์เราขาดสามตัวผู้เล่นหลักนะครับอย่างบุ๋มบิ๋มชัชออนโมกศรีท่านผู้ชมน้องสองวิภาวีสีทองน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนี่คือแกนหลักของทีมนะครับในหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับน้องๆเองประสบการณ์ยังไม่ถึงนักตบเหล่านี้นะหลายคนที่เข้ามาทดแทนและเราก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งในศึกของ VNL นี่โอ้โหแข็งแกร่งขึ้นทุกปีท่านผู้ชมครับไม่มีทีมไหนนี่พลาดท่าเสียทีกันเลยนะโดยเฉพาะทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็จะเห็นเห็นอยู่ตอนนี้มีแคนาดากับเซอร์เบียเซอร์เบียรอดแล้วนะครับ โอ้โหเขาปรับทัพใหม่นะครับดึงตัวเก่าเข้ามาอย่างเจบอสเนี่ยก็ทำให้ทางฝั่งของเซอร์เบียเนี่ยรอดตกชั้นเฉยเลยนั่นก็แสดงให้เห็นว่านะครับผู้เล่นที่มีประสบการณ์สำคัญนะฮะมันสำคัญกับทัวร์นาเมนต์ในศึกของ VNL เป็นอย่างมาก การที่เราขาดสามสาวตัวหลักไปแน่นอนครับมันส่งผลกับทีมอย่างแน่นอนเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่เสถียรนะครับเกมรุกเราไม่เสถียรซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นคู่หูคู่นี้ครับอัชรพรคงยศและชัชออนโมกศรีเนี่ยเขาเล่นด้วยกันแล้วมันเข้าขา ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับ คือน้องสองคนเนี่ยเขาเล่นเป็นคู่หูกันมาหลายปีการขาดชัชออนโมกศรีไปเนี่ยความคมตรงหัวเสาของเรานี่ drop ลงไปเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีตัวบีหลังอย่างน้องบีมเข้ามาทดแทนก็ตามแต่นั่นคือตำแหน่งบีหลังมันไม่ใช่หัวเสาธรรมชาติอย่างน้องบุ๋มบิ๋มท่านผู้ชม บวกกับน้องสองวิภาวีตัวหัวเสาที่สามารถเล่นเกมรับดีนะครับอย่างที่โค้ชออสพูดเสมอนะครับว่า เกมรุกที่ดีคือเกมรับที่ดีนั่นแหละโอ้โหต้องยอมรับว่าการขาดหายไปของสองเกมรุกนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานี่ส่งผลมากๆบวกกับตัวบล็อกครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่หูที่เราเห็นกันมาหลายปีก็คือหัตถยาบำรุงสุขกับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง นะครับปีนี้น้องไก่เข้ามาแทนเนี่ยต้องยอมรับว่าน้องไก่ในสโมสรในการเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ย โอกาสน้อยมากนะครับ จะต่างกันกับน้องเตยที่ถือว่าเป็นตัวหลักของสโมสรในญี่ปุ่นมาโดยตลอดนะครับประสบการณ์มันต่างกันเยอะเลยจะสังเกตได้ว่าหัตถยาบำรุงสุขกับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง คนหนึ่งเล่นบอลเร็วคนหนึ่งช่วยบล็อกกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าสองคนนี้ขึ้นพร้อมกันนี่โอ้โหกำแพง เขื่อนลำตะคองเลยนะ ต้องใช้คำว่างานนี้เองเนี่ยเราไม่เสถียรนะครับทีมเราไม่เสถียรจริงซึ่งโค้ชเองก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าโค้ชเองขาดตัวผู้เล่นที่สำคัญจริงๆไปในทีมนะฮะสามสาวที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าโค้ชไม่เรียกนะท่านผู้ชมนะน้องมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลย นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็มีหลายทัวร์นาเมนต์ที่จะต้องโฟกัสเนาะเสร็จจากตรงนี้ก็ไป ซี วี ลีกต่อเสร็จจาก ซี วี ลีกนะครับไปชิงแชมป์โลกนะฮะท่านผู้ชม สภาพร่างกายของสาวไทยนะต้องใช้คำว่ามี limit นะเออน้อง ชัชชุออนน้องบุ๋มบิ่มของเรานี่หัวไหล่นี่เรื้อรังไม่หายสักทีอาจจะส่งผลกับสโมสรด้วยนะ ต้องใช้คำว่าตอนนี้สาวๆไทยของเราหลายคนกังวลเรื่องอนาคตของตัวเองด้วย กับการต่อสัญญาของสโมสรอันนี้ส่งผลมากนะสังเกตดู น้องเพียวอัชรพรคงยศ week หนึ่ง week สองกับ week ที่สามมันต่างกันเยอะนะครับกับความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่าเนี่ย week ที่สามกระปรี้กระเปร่าขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าได้รับข่าวดีจากทางสโมสรนั่นเองแน่นอนว่ามันส่งผลกับสภาพจิตใจเอามากๆเหมือนกันนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ สาวไทยของเราต้องรอดท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้ลุ้นเกาหลีใต้นี่เหงื่อตกเลยทีเดียวเพราะว่าเซตที่สามนี่เกาหลีมาดีเหลือเกิน ได้ลุ้นกันไปถึงห้าเซตกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับบัลแกเรียไปนะครับเกาหลีใต้ก็เก็บไปได้สองเซตท่านผู้ชมครับนะทำแต้มทิ้งห่างไทยของเราขึ้นไปอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมลุ้นกันในนัดสุดท้ายความหวังเรายังมีท่านผู้ชมครับที่สาวไทยของเราจะได้มีโอกาสอยู่รอดปลอดภัยในศึกของ VNL นะขอเพียงแค่เอาชนะแคนาดาให้ได้สามต่อศูนย์เซต สถานเดียวท่านผู้ชมใช้คำนี้แล้วว่าสถานเดียวและก็ลุ้นให้ฝรั่งเศสเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้ นะครับสามต่อศูนย์เช่นกัน นั่นคือทางรอดเดียวของสาวไทยของเราในตอนนี้ที่มีอยู่ในมือท่านผู้ชมครับโอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าถอนหายใจเฮือกใหญ่กันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกันมาเชียร์กันแล้วก็มาพูดคุยหลังเกมหลังจากที่ เกาหลีใต้นะครับแพ้ให้กับบัลแกเรียสามต่อสองต้องมาเปิดเงื่อนไขการเข้ารอบกันหน่อยนะฮะอ่ะขอบคุณท่านที่มารับชมกันจนจบคลิปครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ